สวัสดีค่ะทุกท่านบอสกันตาจาก ERA Western Land กาญจนบุรีนะคะ ขายที่ดินด่วนที่ดินแบ่งล็อกวิวสวย ใกล้ตัวเมืองกาญจนบุรีผ่อนได้ด้วยนะคะ อยู่โซนฮักนาคาเฟ่ค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะโซนฮักนาคาเฟ่ลูกค้าเยอะมากๆเลยนะคะ เป็นคาเฟ่ที่อยู่ใกล้ตัวเมืองกาญจนบุรี วิวภูเขาสวยงามมากนะคะ เหมาะกับการทำบ้านพักตากอากาศ ขับรถเพียง 5 นาทีจากสะพานแม่น้ำแควนะคะ ต้นปี 67 จะมีมอเตอร์เวย์บางใหญ่สู่กาญจนบุรีนะคะ อสังหากาญจนบุรี ราคาขึ้นแน่นอนค่ะ มัดจำเพียง 50% งวดแรกผ่อนต่ออีก 12 งวดนะคะ เป็นนส3กแบ่งเป็น 7 ไร่ ขายไร่ละ 1,500,000 บาทเท่านั้นนะคะ ท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อมาได้ที่ ERA Western Land กาญจนบุรี 0656697914 บอสกันตานะคะ ฝากติดตามเพจด้วยนะคะ ชื่อว่าบอสกันตาได้เลยนะคะ สนใจอสังหาแปลงสวยๆ ที่กาญจนบุรี หรือฝากขายสนใจซื้อหรือให้เช่าติดต่อมาที่บอสกันตานะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ที่แจ้งไว้ได้เลยนะคะ เจ้าของทรัพย์ฝากขาย หรือทุนที่สนใจซื้ออสังหาริมทรัพย์ ในกาญจนบุรีทั้งที่ริมน้ำที่วิวเขา กิจการร้านค้าต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโรงแรมรีสอร์ท สนามกอล์ฟ ห้างนะคะ โรงพยาบาลสามารถติดต่อมาได้นะคะ เดี๋ยวบอสกันตาประสานงานให้กับเจ้าของทรัพย์ได้เลยนะคะ ทุนที่สนใจก็ติดต่อมาได้เช่นกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ไว้พบกันนะคะ เหลือเพียง 7 แปลงเท่านั้นนะคะ คุณลูกค้ารีบจองเนิ่นๆนะคะ ติดถนน ติด เสาไฟฟ้าเห็นไหมคะ เรียบร้อยเลยนะคะ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลอยู่ใกล้ตัวเมือง อยู่ใกล้สะพานแม่น้ำแควและสกายวอล์กสนใจรีบจองเนิ่นๆเลยนะคะ ซื้อแบ่งแปลงก็ได้ 1 ไร่หรือจะยกแปลงเลยก็ได้นะคะ สนใจติดต่อมาได้เลยค่ะ บอสกันตาค่ะ สวัสดีค่ะ